สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ หายไปหลายวันเลย หวังว่าจะมีหลาย ๆ ท่านคิดถึงนะคะ วันนี้มากันใน EP 117 ก่อนอื่นก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อค่ะ เป็นช่องทางเดิม ID เดิมค่ะข้าวโพด1993 นะคะ ส่วนเบอร์โทร 0952832148 ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามหนูก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะคะเนาะเข้ามาดูมาชมมา คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ EP 117 มีทั้งหมด 38 รายการ หายไปอาทิตย์กว่าเนาะน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมเสร็จ ไฟดับต่อค่ะ <laughs> ไฟดับเสร็จ ทำบุญกฐินค่ะนะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากหลาย ๆ ท่านแล้วนะคะ <laughs> มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหนูขออนุญาตเริ่มรายการแรกค่ะ เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์ค่ะ รายการนี้เป็น EP 117 นะ EP 117จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์1 EP 117เดี๋ยวทีนี้ตามหากล้องก่อนนะจ๊ะ กล้องพร้อมคนพร้อมค่ะ พร้อมหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ หลังเป็นชอชิงแบบนี้นะคะ นี่หลวงพ่อทวดเนาะ อ่ะแบบนี้จ้ะ เนี่ย เฉลิมพลค่ะ แล้วก็มีคำว่าวัดช้างให้แล้วมีคำว่ากรรมการนะจ๊ะแบบนี้เลย นี่แบบนี้จ้า อ่ะแสงไฟนะ กล้องก็อัปเดตใหม่เนาะก็ เขาเรียกอะไรอะไม่ชัดหรือว่าเบอร์ตรงไหนก็ add ID LINE แจ้งเบอร์กับ EP มาได้เลย ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์เบอร์1 EP 117นะ เอาไปค่ะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์มาจากเบอร์1 EP 117หนูผ่านนะ เริ่มใหม่เนาะ <laughs> เริ่มใหม่ก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์2ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์จ้ะ ด้านหน้าเป็นชอชิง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 แบบนี้จ้ะ ด้านหน้าเป็นชอชิงเนาะแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์เบอร์2ค่ะ EP 117แจ้งมานะ ด้านหลังเป็นชอชิงค่ะ เฉลิมพลแล้วก็มีอักขระแบบนี้จ้ะนะ เฉลิมพล5จ้ะชอชิงก็4 7แล้วก็10ค่ะนะ แล้วก็มีอักขระเป็น2แถวแบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์2 EP 117ค่ะหลวงปู่ทวดหลังชอชิงเฉลิมพลแล้วก็อักขระเนาะ เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์มาจากเบอร์2 EP 117นะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์จ้ะ เนาะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์รังตอรี่จ้ะเนี่ยอ่ะสวยๆเนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์3ค่ะ ด้านหน้าไม่มีชอชิงนะ รายการนี้จ้ะนี่ เป็นเบอร์3ค่ะ EP 117ด้านหลังเป็นฝังหมุดจ้ะ ต่อพศ2408ค่ะวจแล้วก็ต่อองค์พญาครุฑจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์3 EP 117ค่ะเอาไปค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์หลังฝังหมุดเนาะแล้วก็เป็นพศ2408วจแล้วก็ต่อครุฑเอาไป500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้เบอร์3 EP 117แจ้งมาจาก500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะอย่าลืมนะคะแจ้ง EP มาด้วยจ้าถัดมารายการนี้จะเป็น EP ที่117เป็นเบอร์4เอา นั่นนะ หายไปนานนะคะมีความแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ตะกุกตะกักแล้วก็มีอุปสรรคเล็กน้อย <laughs> รายการนี้เป็นเนื้อหยกจ้ะ รายการนี้เป็นหยกเขียวค่ะลงรักเนาะด้านหลังเป็นสมเด็จโตนั่งนาคราชจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์4 EP 117ค่ะเป็นเบอร์4 EP 117หยกเขียวหลังสมเด็จโตนั่งนาคราชแบบนี้ เอาไปจ้ะ500ส่งฟรีเก็บไปทางได้เป็นเบอร์4นะทุกคนนี่ เข้ามาดูก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้หนูตอบบ้างไม่ตอบบ้างอย่ากดอย่าเคืองเด้อเนาะบางทีก็ไม่แจ้งเตือนนะคะเนาะรายการนี้เบอร์4ค่ะเอาไป500ส่งฟรีเก็บไปทางได้หนูผ่านนะผ่านแล้วนะคะเนาะใครดูไม่ทันก็แจ้งมาในไลน์ได้เลยจ้ะรายการนี้เป็นหยกสีแดงค่ะเป็นหยกสีแดงค่ะเป็นหยกแดงลงรักจากรายการนี้จะเป็นเบอร์5 EP 117จ้ะ EP 117 EP 117นะเบอร์5ค่ะเป็นหยกแดงค่ะหลังเป็นหลังสมเด็จโตนั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือพิมพ์โคตรเศรษฐีนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์5 EP 117นะคะด้านหลังเป็นพิมพ์โคตรเศรษฐีด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จลงรักค่ะเอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจากเบอร์5นะเป็นหยกแดงจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์6ค่ะ เป็นเบอร์6เนาะนี่เป็นหยกสีเขียวลงรักค่ะนี่เห็นไหมเป็นพิมพ์ฐานแจมแบบนี้เนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์6 EP 117จะเป็นหยกสีเขียวหลังเป็นสมเด็จโตนั่งนาคราชจะสวยๆเลยเนาะรายการนี้เป็นเบอร์6ค่ะรู้สึกว่าจะเหมือนกับเบอร์4นะอ่ะแตกต่างกันตรงรายละเอียดนิดหน่อยนะจ๊ะเนี่ยแบบนี้จ้ะ รายการนี้หยกเขียวหลังเป็นสมเด็จโตนั่งนาคราชเบอร์6ค่ะเอาไป500ส่งฟรีเก็บไปทางได้ EP 117แจ้งมาจ้ะดูรายการไหนแจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์7พิมพ์พุทธซ้อนหยกเขียวค่ะหยกเขียวพิมพ์พุทธซ้อนลงรักค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์7 EP 117แจ้งมานะคะดูรูปเนาะด้านหลังเป็นพญานาคราชจ้ะ เป็นพญานาคราชค่ะลงรักแบบนี้จะหยกเขียวหลังพญานาคราชนะคะเบอร์7 EP 117จ้ะ เอาไป500ส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์7นะหนูผ่านนะคะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะเป็น พิมพ์พระแก้ว เป็นพิมพ์พระแก้วพิมพ์ อุ๊ย <laughs> พูดบ่ถึก เป็นพิมพ์พระแก้วค่ะซุ้มเป็นซุ้มลายกระหนกตอกวอจอค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วแบบนี้จ้ะเป็นปังเป็น เอ๊ะ อีหยังนี่ เป็นพิมพ์พระแก้วตอกวอจอซุ้มกระหนกค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้จะเป็นเบอร์8นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นฝั่งค่ะ เหมือนพลอยพญานาคค่ะ เป็นพลอยพญานาคเนาะสีแดงค่ะ แล้วก็ตอกจานอักขระค่ะ ตอกสมเด็จโต แล้วก็เป็นตอกองค์พญาครุฑ รายการนี้จะเป็นเบอร์8 EP 117จากแจ้งมาเนาะ เอาไปราคาเดียวกันแต่ปกติมันแพงกว่านะทุกคนในอันเนี้ยหนูได้มาแพงกว่านะคะ อันนี้หนูถั่วกันไปเนาะอ่ะขอคนที่แบบว่าไม่ต่อนะจ๊ะ <laughs> ได้ไหม อ่ะรายการนี้เป็นเบอร์8เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นพิมพ์พระแก้วค่ะหลังฝั่งเป็นพลอยพญานาคแล้วก็ตอกอักขระเนาะเอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์8 EP 117แจ้งมาจ้ะถัดมารายการนี้เป็น เขาเรียกอะไรพระกิ่ง นะหยุดไปหลายวันก็มีตะกุกตะกักกันบ้างแล้วเนาะนี่จ้ะ จีวรองค์ท่านจะตอกเป็นดอกพิกุลนะสวยๆเลยเห็นไหม สวยๆเลยจ้าดังโด่งจะดังโด่งอยู่นะนี่เห็นไหมสวยๆค่ะพิมพ์นี้เนาะนี่ นะเป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะเป็นพระกิ่งเนื้อทองทิพย์ค่ะไปพร้อมกับพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะแล้วก็นี่จ้ะจีวรองค์ท่านจะตอกดอกพิกุลสวยๆแบบนี้จ้ะเนี่ยนะรายการนี้จะเป็นเบอร์9เป็นองค์พระกิ่งค่ะ สวยๆเนื้อทองทิพย์เอาไป500ส่งฟรีกันไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์9 EP 117นะ ผ่านเนาะถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้ค่ะเป็นพิมพ์คะแนนค่ะเนื้อทองทิพย์ พิมพ์คะแนนเนื้อทองทิพย์ค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์10เป็นพิมพ์คะแนนเนื้อทองทิพย์ค่ะด้านหลังฝั่งหมุดจ้ะ ฝั่งหมุดค่ะตอกพศค่ะ2408ตอกวจแล้วก็ตอกคุดจ้ะ นะวันนี้ได้มา4องค์หนูจับคู่ไปให้เลยจ้ะหนูจับคู่ไปให้เลยเนาะแต่ถ้าใครอยากได้องค์เดียวก็ได้นะองค์เดียวก็เอาไป500จ้ะถ้าไปเป็นคู่นะเบอร์10กับ11ก็เอาไป900นะ สวยๆจ้ะนี่ รายการนี้เป็นเบอร์10ปิดองค์เดียวเอาไป500จ้าเนี่ยองค์เดียวไป500นะ ถ้าปิดคู่กันนี่อันนี้จะเป็นหยกแดงพิมพ์คะแนนค่ะเป็นหยกแดงพิมพ์คะแนนปกโพนะ เป็นหยกแดงพิมพ์คะแนนปกโพหลังเรียบจ้ะ เป็นพิมพ์คะแนนแบบนี้จ้ะเนาะไปพร้อมกรอบพร้อมใช้งานคู่กันแบบนี้เอาไป900จ้ะ นะ10 11คู่กันแบบนี้เอาไป900จ้ะถ้าปิดองค์เดียวเอาไป500นะคะนี่เพื่อความไม่งงซ้ำๆหลายๆรอบหน่อย <laughs> 10 11หนูผ่านนะ10จะเป็นเปียกทองนะคะ11จะเป็นหยกแดงนะผ่านนะปิดคู่กันแบบนี้เอาไป900ปิดแบบนี้เอาไป500ปิดแบบนี้เอาไป500ผ่านจาก10 11 เนาะ ได้มา2คู่แล้วทุกคนเนี่ย ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์12ค่ะเป็นพิมพ์คะแนนจ่าทองทิพย์ค่ะด้านหลังฝั่งมุดค่ะตอกวจ ตอกพศตอกคุดจ้ะนะรายการนี้จะเป็นเบอร์12เบอร์12ค่ะพิมพ์คะแนนเนื้อทองทิพย์จ้ะนะ แล้วถัดมาเป็นเบอร์13เป็นหยกเขียวพิมพ์คะแนนปกโพค่ะลงรักด้วย สวยๆจ้ะนี่ แบบนี้ ด้านหลังเป็นหลังเรียบจ้ะเห็นไหม สวยๆเนาะ12 500ค่ะ13 500ค่ะปิดคู่กัน12 13เอาไป900จ้ะจบนะจบ <laughs> สวยคู่จบนะเนาะไปใส่คู่กันจับเนาะผู้หญิงผู้ชายค่ะเอาไปคู่กันได้เลย12 13นะคะ900ส่งฟรีค่ะปิด12อย่างเดียว500 13อย่างเดียว500ปิดคู่กันแบบนี้เอาไป900ผ่านจ้า ถัดมารายการนี้เป็นทองทิพย์ เป็นเนื้อทองทิพย์เป็น สมเด็จม้วนเนื้อทองทิพย์จ้ะ นี่ ทุกคนสวยมาก ตอกระฆังค่ะตอกพิกุลจ้ะตอกสมเด็จโตค่ะมีคำว่าสมเด็จขัวโตแบบนี้จ้ะ เป็นสมเด็จม้วนเนื้อทองทิพย์แบบนี้จ้ะทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีตอกแบบนี้นะด้านนี้จะมีตอกค่ะนี่ เนาะตอกคุดแล้วก็มีคำว่าสร้างถวายนะจ๊ะและอีกด้านหนึ่งจะเป็นพศ2411แบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์14เบอร์14ค่ะเบอร์14นะนี่เอาไปจ้ะ เนื้อทองทิพย์ รายการนี้เป็นสมเด็จม้วน หนูให้ที่400ค่ะหนูให้400แล้วกันอะไม่มีกรอบเนาะถือว่าไม่มีกรอบจ้ะเอาไปจ้ะ แต่จะบอกว่าได้มาก็แรงอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะเบอร์14ค่ะสมเด็จม้วนค่ะเนื้อทองทิพย์เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์มาเนาะเบอร์14 EP 117แจ้งหนูมาได้เลยจ้าถัดมารายการนี้ค่ะ เหมือนพิมพ์พระประธานเนาะเหมือนพิมพ์พระประธานค่ะเหมือนมีจ้ะ เป็นเกศบัวตูมแบบนี้นะคะนี่แล้วก็มีตอกวจแล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นเหมือนองครักษ์เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้รับใช้เนาะแล้วก็เป็นฐานบัวแบบนี้จ้ะนะ เนี่ย นะเขาเรียกเกศบัวตูมเนาะที่มีชฎาแบบนี้เนาะใช่ไหมใช่แหละ <laughs> รายการนี้จะเป็นเบอร์15ค่ะทุกคนเบอร์15ค่ะเป็น EP 117ด้านหลังค่ะเป็นฝั่งหมุดตอกซานอักขระเป็นพศ2409ด้านบนเป็นองค์พญาครุฑจ้ะ นะรายการนี้เบอร์15ค่ะเอาไปเนาะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นเนื้อทองทิพย์สวยๆเป็นพิมพ์เกศบัวตูมค่ะแบบนี้เลยนะเบอร์15หนูผ่านนะ500ส่งฟรีค่ะแจ้งมาได้เลย ถัดมาค่ะถัดมา เขาเข้ามาดูใหม่เขาก็จะว่าอีนี่บ้าเลยเนาะนี่ อันนี้จะเป็นตอกเป็นภาษาจีนจ้ะตอกเป็นภาษาจีนค่ะ เป็นเหมือนประโยคเป็นคำเหมือนแบบว่า ไม่รู้แปลไม่ออก แล้วก็มีค่ะนี่เหมือนสัญลักษณ์ภาษาจีนนะแล้วก็เป็นดอกก้อนทองค่ะ ด้านบนเป็นองค์พญาครุฑนะคะ เป็นองค์พญาครุฑด้านบนสองข้างแบบนี้ ตอกก้อนทองตอก สัญลักษณ์ภาษาจีน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า กำกับเนาะเนี่ยเป็นภาษาจีนแบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์16ค่ะ สวยๆเนื้อทองทิพย์นะ ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนค่ะ เป็นหลังภาษาจีนแบบนี้นะนี่เหมือนชื่อแซ่นะเหมือนแซ่นะด้านบนจะเป็นองค์ ปู่โตเป็นองค์สมเด็จโตนะแล้วก็เป็นตอกภาษาจีนแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีคำว่าวังหน้าเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์16ค่ะ เป็นเนื้อทองทิพย์หลังภาษาจีนจ้ะเอาไป500จะส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะเบอร์16 EP 117แจ้งมานะจ๊ะ500ส่งฟรีค่ะถัดมารายการนี้ เป็นเนื้อทองทิพย์รายการสุดท้ายของวันนี้ด้วยอ่ะเป็นพิมพ์แหวกม่านเนาะเป็นพิมพ์แหวกม่านจ้ะเป็นพิมพ์แหวกม่านจ้ะเป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์แหวกม่านแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์17นะเบอร์17ค่ะพิมพ์แหวกม่านเนื้อทองทิพย์ค่ะด้านหลังค่ะฝังหมุดค่ะตอกพศค่ะตอกวจเนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์17 EP 117จ้ะเบอร์17 EP 117จ้ะเอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เป็นพิมพ์แหวกม่านค่ะตอกพศแล้วก็ฝังหมุดนะคะเบอร์17เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ EP 117จ้าแจ้งมาได้เลย ถัดมารายการนี้เป็นหยกสีแดงประดับหน้าค่ะแล้วก็ฝังแร่เนาะ เป็นหยกแดงฝังแร่ประดับหน้าจ้ะนี่แบบนี้จ้ะ นะ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ เบอร์18หยกสีแดงค่ะฝังแร่ด้านหน้าประดับหน้าค่ะเป็นหลังเรียบนะ หลังเรียบค่ะเป็นหยกแดงฝั่งหน้าประดับหน้าเนาะฝั่งแร่ประดับหน้าว้าวว้าวถึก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 ผิดผิดนะ เป็นเบอร์18จ้าเอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP หนูมาได้เลยเบอร์18หยกสีแดงค่ะฝั่งแร่ล้อมอัญมณีประดับหน้าแบบนี้500ส่งฟรีเบอร์18 EP 117นะ ถัดมารายการนี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์ค่ะฝั่งพลอยฝั่งทับทิมแบบนี้ฝั่งพลอยเนาะอันนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เป็นแดงอมม่วงนะทุกคนเป็นสีแดงอมม่วงนะเนี่ยแบบนี้จ้ะเป็นเหมือนเม็ดพระธาตุค่ะเป็นแดงอมม่วงเนาะแล้วก็เป็นพิมพ์ไกเซอร์ค่ะลงรักสวยๆเป็นเนื้อผงนะทุกคนนี่ รายการนี้จะเป็นเบอร์19จ้ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบค่ะลงรักนะเป็นหลังเรียบลงรักจ้าแบบนี้เลยนะ รายการนี้เป็นเบอร์19 EP 117แจ้งมานะจ๊ะเอาไป500จะส่งฟรีและเก็บไปทางได้ค่ะทุกคนนะ เบอร์19 EP 117หนูผ่านนะพิมพ์ไกเซอร์ค่ะฝั่งเนาะฝั่งพลอยฝั่งพระธาตุแบบนี้500ส่งฟรีค่ะเบอร์19ถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นเนื้อผงค่ะ ฝั่งหมุดทองค่ะ เป็นตะกรุดสีทองสี่ดอกแบบนี้โอ้ไม่ใช่สี่ดอก7ดอกเออเว้าไปเนาะ7ดอกแบบนี้ค่ะ สวยๆเลย และจะบอกว่ามีมารายการเดียวนะ สวยๆค่ะ นี่แบบนี้นะ รายการนี้จะเป็นเบอร์20ค่ะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองค่ะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองค่ะ2411แบบนี้จับแล้วก็ด้านล่างมีคำว่าวัดพระแก้วเนาะเนี่ยจ้ะ เงินทองค่ะ แล้วก็เป็นอักขระแบบนี้จ้ะนะสวยๆเลยหนูก็ไม่รู้อะด้านบนมีคำว่าขวดโตนะจ๊ะเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะเนี่ยสวยมากทุกคน ได้มาแบบว่ารายการเดียวจ้ะ เอาไปนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ 20 EP 117จ้ะ500ส่งฟรีกับปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยค่ะ ชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งเบอร์พร้อม EP มานะคะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงสีแดงจ้ะเป็นเนื้อผงสีแดงจ้ะเป็นเนื้อผงสีแดงออกเหมือนเนื้อว่านนะจ๊ะแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อผงสีแดงค่ะ ลงรักนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีคราบแบบนี้ค่ะทุกคนนะรายการนี้จะเป็นเบอร์21ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังฝั่งพิมพ์คะแนนแล้วก็เป็นองค์พญาครุฑทองเหลืองจ้ะ เป็นฝั่งพิมพ์คะแนนและองค์พญาครุฑทองเหลืองค่ะ รายการนี้จะเป็นเนื้อสีแดงแบบนี้ค่ะทุกคนนะ เอาไปจากเบอร์ 21 EP 117 ค่ะ 500 จะส่งฟรีกับปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยจ้ะรู้สึกว่าจะได้มา2องค์นะ มี2สีนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง รายการนี้จะเป็นเบอร์ 22 เป็นเนื้อสีดำจ้ะ เป็นเนื้อสีดำค่ะนี่เห็นไหม ลงรักเขาก็มีค่าแบบนี้จ้ะนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ 22 EP 117 ด้านหลังเป็นหลังเป็นธรรมะเจดีเนาะเป็นเหมือนยอดเจดีแบบนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเนื้อผงสีดำค่ะเนาะเอาไปจาก500จะส่งฟรีกับไปทางได้เบอร์ 22 EP 117 แจ้งมาค่ะ ชอบก็ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยเนาะผ่านนะคะ500ส่งฟรีจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงฝั่งแร่ค่ะ ประดับหน้าหลังเรียบนะ เป็นเนื้อผงฝั่งแร่ประดับหน้าหลังเรียบจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ 23 ค่ะ ฝั่งแร่ล้อมอัญมณีแล้วก็ประดับหน้าเนาะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ค่ะทุกคนนะ สวยๆจ้ะก็มีมวลสารตามนี้จ้ะเห็นไหมนะก็ประดับปลายกันไปเนาะรายการนี้เบอร์ 23จ้ะเอาไป500จะส่งฟรีกันไปทางได้ EP 117 แจ้งมาได้เลยนะถัดมารายการนี้จะเป็นเนื้อแก้ว เนื้อแก้วประดับหลังจ้ะเป็นเนื้อแก้วประดับหลังค่ะ เป็นแผ่นทองนะเจริญรุ่งเรืองค่ะ เป็นนารายณ์ทรงครุฑเนาะเป็นนารายณ์ทรงครุฑค่ะ เป็นแผ่นทองนารายณ์ทรงครุฑแล้วก็ประดับแบบนี้จากรายการนี้เบอร์ 24 เนื้อแก้วค่ะ เป็นเนื้อแก้วนะ ลงรักค่ะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองนารายณ์ทรงครุฑพร้อมยันค่ะนะ สวยๆเอาไปจากเบอร์ 24 EP 117 500 จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมานะคะเนาะ add ID ไลน์มันได้เลยจ้า ผ่านนะเบอร์ 24 เนาะถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อแก้วจ้ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์เบอร์ 25 เบอร์ 25 เป็นเนื้อแก้วค่ะนะ เนื้อแก้วลงรักค่ะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์ด้านหลังค่ะ เป็นแผ่นทองนะ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเนาะแล้วก็มีคำว่าชินบัญชรแบบนี้จากมหาอำนาจเนาะ เป็นสมเด็จโตนั่งเจริญกรรมฐานค่ะ แล้วก็มีคำว่าชินบัญชรค่ะ มหาอำนาจแบบนี้เลยนะ บรมสุขเนาะ อ่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ สวยๆนะ แต่อันนี้ประดับอัญมณีสีแดง จึ้งๆ มันรวมกันได้ไหมภาษาเอาเนาะ <laughs> รายการนี้เบอร์ 25 ค่ะเนื้อแก้วพิมพ์ไกเซอร์ ประดับหลังเป็นแผ่นทองสมเด็จโตเจริญกรรมฐานค่ะ เอาไปจาก500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมานะเบอร์ 25 EP 117 จ้า ถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นหยกสีเขียว เป็นหยกสีเขียวค่ะ เป็นหยกเขียวนะ เป็นกิเรนค่ะ เป็นหยกเขียว เย้ย เป็นหยกสีเขียว เป็นกิเรนค่ะ เห็นไหมทุกคนสวยมาก เห็นไหม แล้วก็เป็นหยกเขียวแบบนี้หลังเรียบจ้ะ เจาะรูค่ะ เผื่อใครเอาไปทำเป็นพวงกุญแจเนาะ หรือจะไปห้อยเป็นสร้อยก็ได้จ้ะ แต่ว่าค่อนข้างขนาดค่อนข้างใหญ่เห็นไหม ดูเทียบกับนิ้วหนู เท่ากับ4นิ้วเลยนะ แบบนี้จ้ะ รายการนี้หยกเขียวกิเลนเขียวจ้ะ เป็นหยกกิเลนเขียวแบบนี้ค่ะ เอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งหนูมาได้เลยเบอร์ 26 EP 117 ค่ะหยกเขียวกิเรนเนาะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ 27 ค่ะ เป็นหยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวค่ะ เป็นหยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์ 27 หลังเรียบเจาะรูพร้อมใช้งานจ้ะนะ รายการนี้เบอร์ 27หยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมนางบัวค่ะ เอาไป500จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์ 27 นะทุกคน ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ 28จ้ะเป็นหยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมพนมมือบนบัวแบบนี้หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรเนาะทุกคน แล้วก็ลงรักสวยๆด้วยจ้ะเห็นไหมหลังเรียบค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ 28 นะ เป็นหยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมนางบัวค่ะ แต่เป็นคนละปางกับเมื่อกี้นะเห็นไหมเนี่ยรายการนี้เบอร์ 28 EP 117 เอาไป500จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยค่ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นหยกแดงค่ะ เป็นองค์พระสมเด็จองค์ใหญ่ค่ะ เป็นหยกแดงประดับหลังนะ รายการนี้เป็นเบอร์ 29 เบอร์ 29 EP 117 แจ้งมาได้เลยจ้ะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโต เป็นพระแก้วคู่ท้าวเวสคู่ แล้วเป็นนาคราชคู่แบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ 29หยกแดงประดับหลังค่ะ เอาไป500จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ ถัดมารายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นพระกิ่งค่ะ เป็นพระกิ่งนะ เป็นพิมพ์ห่มคลุมค่ะ เป็นเนื้อชินเนาะประดับค่ะ ประดับแร่ประดับแร่แบบนี้ค่ะ ประดับแร่ประดับทองแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นกิ่งปวเรศนะ เป็นกิ่งปวเรศห่มคลุมค่ะ แล้วก็มีคำว่ารอห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับค่ะสวยๆเลยกิ่งดังนะทุกคน เอาไปจากรายการนี้หนูขอ600จะส่งฟรีเก็บไปทางได้เนาะขอ600จะส่งฟรีและเก็บไปทางได้วันนี้ได้มารายการเดียวค่ะ ชอบก็แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย รายการนี้จะเป็นเบอร์30ค่ะ เป็นกิ่งปวเรศห่มคลุมเนื้อชินเนาะ เอาไป600จะส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งหนูมาได้เลยค่ะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นพิมพ์องค์พระพุทธเจ้าเนาะเป็นเนื้อแก้วค่ะ ใต้ฐานประดับมุกจปรค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์31ค่ะ เป็นองค์พระพุทธเจ้าเนื้อแก้วค่ะ เนื้อแก้วนี่ค่ะ เป็นสีออกเขียวๆแบบนี้ ใต้ฐานจะเป็นมุกจปรค่ะเห็นไหม นะ รายการนี้จะเป็นเบอร์31รายการนี้จะเป็นเบอร์31ค่ะ เป็นองค์พระพุทธเจ้าเนาะแล้วก็แบบนี้จ้ะเป็นเนื้อแก้วสีเขียวนะ ใต้ฐานเป็นมุกจปรใต้ฐานเป็นมุกจปรแบบนี้ค่ะทุกคน รายการนี้หนูขอ600จะส่งฟรีเก็บไปทางหน้าจ้ะ600จะส่งฟรีเก็บไปทางได้นะ พูดผิดพูดถูกก็ กราบประทานอภัยนะคะเนาะ <laughs> หายไปนานจัดเบอร์31 600ส่งฟรีเก็บไปทางได้ EP 117แจ้งมาจ้ะถัดมารายการนี้จะเป็นหยกค่ะ เป็นหยกเขียวนะ เป็นหยกเขียวค่ะ เห็นไหมเนี่ย เป็นหยกแบบนี้จ้ะลงรักนะรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนั่ง ไม่มีบัวนะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ฐานประดับหยกจปรไม่ใช่หยกค่ะขอโทษ เป็นมุกจปรแบบนี้จ้ะนะ เนี่ย รายการนี้เป็นหยกค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดหยกค่ะ ใต้ฐานเป็นมุกจปรนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์32ค่ะ รายการนี้หนูขอ600จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งมาได้เลยเบอร์32 EP 117นะ ถัดมารายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นแหวนค่ะ เป็นแหวนค่ะ นี่ รายการนี้เป็นเบอร์33เป็นแหวนหินหยกนะคะ เป็นแหวนหินหยกค่ะ นะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีลวดลายตามนี้จ้ะทุกคน หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะ เป็นแหวนที่แบบว่าที่เขาไว้ใส่นิ้วโป้อะแต่ว่ามันค่อนข้างใหญ่นะทุกคน เห็นไหม <laughs> รายการนี้เบอร์33ค่ะ เป็นแหวนหินหยกเนาะ เป็นแหวนหินหยกมีลวดลายแบบนี้จ้ะ เอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ มีมา2รายการนะทุกคน ชอบรายการไหนก็แจ้งรายการนั้น รายการนี้จะเป็นเบอร์33ค่ะ เป็นลวดลายแบบนี้ เป็นเหมือนยันแปดทิศค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหม แต่หนูไม่รู้ว่าหนูถูกด้านหรือเปล่า นี่แบบนี้จ้ะ เบอร์33นะคะ เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ส่วนรายการนี้เป็นเบอร์34ค่ะ เป็นแหวนหินหยกเหมือนกันจ้ะแต่รายการนี้จะเป็นเหมือนหินหยกจักรพรรดิอะที่มันมีลายภาษาจีนนะทุกคนเนี่ยค่ะ <laughs> เอาวางก่อนเนาะเดี๋ยวสับสน เบอร์นี้เป็นเบอร์34ค่ะ เป็นแหวนหินหยกค่ะ เป็นลวดลายภาษาจีนแบบนี้ค่ะทุกคนนะ เอาไป500จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ที่เหมือนเขาไว้ใส่นิ้วโป้ค่ะในหนังจีนน่ะเนี่ยแบบนี้จ้ะเบอร์34นะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งหนูมาจ้ะนะ หนูได้มา2วงนะคะ ชอบรายการไหนก็แจ้งมาได้เลย ส่วนมารายการนี้ค่ะ แปลกจริงค่ะดิ เป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะ แต่ว่าอันนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย ใหญ่กว่าฝ่ามือหนูอีกนะคะ ทุกคน เป็นหินหยกค่ะ เป็นหินหยกเนาะด้านหลังค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนตาประทับอะเหมือนมีสัญลักษณ์อะนะ แบบนี้จ้ะเห็นไหมเป็นสัญลักษณ์ภาษาจีนแบบนี้ค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์35รายการนี้เป็นเบอร์35ค่ะ เป็นหินหยกเทพเจ้ากวนอูด้านหลังมีหลังภาษาจีนค่ะ มีสัญลักษณ์ภาษาจีนแบบนี้ รายการนี้หนูขอ600จะส่งฟรีกับปลายทางได้ค่ะ เป็นหินหยก เทพเจ้ากวนอูหลังมีสัญลักษณ์ค่ะนะหนูขอ600จะส่งฟรีกับปลายทางได้แจ้งมาจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์36ค่ะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนางบัวค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ รูปทรงของหินอ่อนเนาะรูปทรงของหินหยกจะเป็นรูปเหมือนบัวจ้ะนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ดอกบัวแล้วก็เหมือนธรรมจักรแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์36นะ เป็นหินหยกเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เบอร์36หนูขอ600จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ แบบนี้จ้ะนะ ดูขนาดตามฝ่ามือหนูได้เลยนะคะทุกคนเห็นไหม หนูขอ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์37เป็นบล็อกแม่พิมพ์ค่ะ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ค่ะเห็นไหม เป็นบล็อกแม่พิมพ์สมเด็จค่ะ เป็นเนื้อสีดำเหมือนเนื้อว่านแบบนี้ค่ะทุกคนนะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นองค์สมเด็จโตนะ แบบนี้ และด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จนะคะ แบบนี้เลย รายการนี้จะเป็นเบอร์37จ้ะ แม่พิมพ์สมเด็จนะคะ2401แบบนี้เลยนะ แบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์37หนูขอที่700จะส่งฟรีกันไปทางได้ EP 117เบอร์37แจ้งมาได้เลยนะคะ เป็นบล็อกแม่พิมพ์แบบนี้ปี2401เนาะอ่ะ ไปต่อนะคะ รายการนี้700แจ้งมาจาก37 EP 117นะ ถัดมารายการนี้ค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นเนื้ออะไรนะคะทุกคน เนี่ย เป็นสมเด็จจิตรลดาองค์ใหญ่มาก นะ เท่าฝ่ามือใหญ่เนี่ยเห็นไหมยาวเท่ามือหนูเลยนะคะ เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ เป็นจิตรลดานั่งบัวแบบนี้เนาะแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้นะ ด้านหลังเหมือนองค์รัชกาลที่9เนาะที่ใส่แว่นแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมีองค์สมเด็จจิตรลดาองค์เล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่เนื้อเป็นแบบว่าแบบนี้ค่ะ ทุกคนหนูไม่รู้ว่าเขาทำมาจากเนื้ออะไรอะรายการนี้หนูให้ไปเท่ากับแม่พิมพ์เนาะรายการนี้หนูขอเท่าแม่พิมพ์ได้ไหมอะ <laughs> หนูไม่เคยเห็นนะแล้วก็มีแค่นี้ด้วยนะทุกคน เนี่ย เอาไปค่ะ หนูขอ700จะส่งฟรีแล้วกัน หนูขอ700จะส่งฟรีแล้วกันจ้ะ เบอร์38นะรายการสุดท้ายของวันนี้จ้ะ เบอร์38 EP 117 หนูขอ700จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ เป็นสมเด็จจิตรลดาองค์ใหญ่แบบนี้เลย ด้านหลังค่ะมีองค์รัชกาลที่9เนาะที่ใส่แว่นแบบนี้หนูว่าน่าจะใช่นะคะ ด้านบนมีสมเด็จจิตรลดาองค์เล็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นลงทองค่ะ สวยๆ เบอร์38หนูผ่านนะคะ เอาไป700ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จบรายการสุดท้ายเลยแล้วกันนะ วันนี้ขอบคุณค่ะท่านที่ยังแวะเวียนเข้ามาดูมาชมนะคะ ดูชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ท่านใดยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ